มันยังไงกันคะหวันไม่เห็นจะเข้าใจเลยทำไมคุณป้าจะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟด้วยนะในเมื่อคุณก็พาแม่ครูนั่นไปส่งโรงพยาบาลแล้วทำไมท่านต้องสั่งให้คุณรับกลับมาอีก นี่คุณแม่นั่นน่ะเป็นคนรับใช้นะคะเขาป่วยไปเพื่อนมารับแล้วคุณพาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ดีแล้วท่านจะได้ไม่ต้องรักษาเองให้มันยุ่งยาก ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
วันก็อย่าพยายามเข้าใจท่านสิ คุณป้าท่านอายุมากแล้วนะ ท่านไม่ค่อยสบายนะ บางทีท่านก็อาจจะพูดอะไรที่มันเลอะเทอะเลอะเลือนหรือไม่มีเหตุผลไปบ้างมันก็เท่านั้นเองนี่นะ
แต่ถึงท่านจะพูดเลอะเลือนยังไงนะคะหวันก็ว่าท่านยังพูดฟังเข้าท่าอยู่ดีนะคะเรื่องที่ท่านเห็นด้วยกับการแต่งงานของเรา หวันฟังเสียงท่านตอนนั้นนะคะเหมือนอย่างกับเสียงสวรรค์เชียวละ อ้าวคุณนั่นจะไปไหนคะน่ะ
ไปโรงพยาบาล
อ๋อไปเยี่ยมแม่นั่นสิท่า
ที่ผมจะไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ ผมต้องการที่จะปรึกษาหมอเรื่องคุณป้า บางทีผมอาจจะต้องตัดสินใจพาคุณป้าเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนั้น อาการของท่าน ไม่ค่อยจะเป็นที่น่าไว้วางใจเลย แล้วถ้าเผื่อมันเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาจะได้มีใครช่วยกันทันไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นหวันขอติดรถไปลงที่ร้านตัดเสื้อด้วยคนนะคะแล้วหวันจะโทรเรียกรถที่บ้านมารับกลับเองค่ะหวันว่าจะไปดูเสื้อแต่งงานสักหน่อยนึงเผื่อยังไงถ้ามันไม่ถูกใจแล้วก็หวันก็จะได้จดหมายไปบอกเพื่อนที่ปารีสให้ส่งแบบใหม่ๆแล้วก็สวยๆมาให้ด่วนเลย แต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเนี่ย
เชิญสิ
ค่ะ
คุณไม่น่าจะปล่อยให้ดิฉันถูกปองร้ายแทบตายนะคะ น่าจะมาบอกเตือนให้รู้ตัวกันบ้าง
ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าเหตุการณ์ซ้ำรอยมันจะเกิดขึ้น แต่เธอไม่เฉลียวใจเอง
แต่คุณก็น่าจะบอกให้แจ่มแจ้งนะคะ ว่าคุณวิไลจะทำอะไรกับดิฉันน่ะ
เรื่องมันจะเกิดขึ้นอย่างนั้น มันก็คงต้องเกิดนะราชาวดี ใครจะก่อกรรม ใครจะรับกรรม มันเป็นเรื่องของคนคนนั้น ฉันรู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเฝ้ามอง หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้โดยก็เพื่อให้เหตุการณ์นั้นเป็นไปตามทางของมันเท่านั้น
ถ้าอย่างนั้น ดิฉันก็คงจะยังไม่เคราะห์ร้ายสักทีเดียวถึงได้รอดมาได้
เธอก็เหมือนฉันนั่นแหละ ยังไม่พ้นกรรม ยังต้องชดใช้กรรมอีกนาน กว่าจะพบกับความสุขสมปรารถนา แต่คนที่เคราะห์ร้ายกว่าเธอยังมี คนที่ยังไม่ได้ชดใช้กรรม แต่กลับพอกพูนกรรมช่วยกับตัวเองทุกวัน
คุณวิไล
คนคนนั้นมีหนี้กรรมอีกมากที่จะต้องชดใช้ และยาวนานจนฉันเองก็ยังมองไม่เห็นทางที่เขาจะพ้นทุกข์ได้เลย จนกระทั่งบัดนี้ แม้เวลาที่เขามีชีวิตอยู่ ก็เหมือนเขาได้ตกนรกที่ร้อนระอุอยู่แล้ว
แต่ต่อไปนี้ ดิฉันก็คงจะไม่มีส่วน ทำให้เขาต้องร้อนใจอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะดิฉันจะไปอยู่กับคุณพ่อที่อุดร
ถูกแล้วราชาวดี เส้นทางชีวิตของเธออยู่ที่นั่น
แล้วคุณใหญ่จะไปเยี่ยมดิฉันได้บ้างหรือเปล่าคะ
ฉันเคยบอกเธอแล้วนะ ว่าฉันอยากพูดคุยกับเธอทุกนาทีที่ทำได้ แต่วันนี้เวลาของฉันหมดแล้ว คนที่เขารักเธอเขากำลังมา ฉันเห็นจะต้องไปก่อนแล้ว ราชาวดี
ราชาวดี คุณป้าให้ผมมาพาคุณกลับไปบ้าน
ไม่ค่ะ ดิฉันจะไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีกเป็นอันขาด ความอดทนของดิฉันหมดลงเท่านี้ค่ะ ที่ดิฉัน รอดตายมาได้เนี่ย ก็นับว่าบุญแล้ว ดิฉันจะไม่กลับไปหาที่ตายเป็นอันขาด
คุณคงจะโกรธสินะ ที่คุณป้าไม่ยอมให้หมออื่นมารักษาคุณ แต่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจสมัยนะ ว่าคุณป้าเนี่ยท่านมีความเชี่ยวชาญทางการปรุงยาแผนโบราณมากทีเดียว แล้วในเมื่อท่านเชื่อว่าท่านจะรักษาคุณให้หายได้เนี่ย ท่านก็เลยไม่ต้องการที่จะให้หมออื่นเข้ามาแทรก แต่ทีนี้คุณก็ควรจะรู้นี่นะว่า คุณป้าท่านอายุมากแล้ว ท่านอาจจะไม่มีเหตุผลหรือว่าขาดความรอบคอบไปบ้างเนี่ย คุณก็ควรจะอภัยให้ท่านสิไม่ควรจะไปถือสาท่านเลยนะ
คุณไม่เข้าใจค่ะ ท่านไม่ได้ตั้งใจจะรักษาดิฉันให้หายนะคะ แต่ท่านตั้งใจจะฆ่าดิฉันต่างหากค่ะ
อะไรนะ
ที่ท่านให้ดิฉัน ไปอยู่กับท่านที่บ้านน่ะ ไม่ใช่ว่าเพื่อจะให้รับใช้อะไรหรอกค่ะ แต่ท่านต้องการจะฆ่าดิฉันให้ได้สะดวกสะดวกเท่านั้นเอง
นี่ราชาวดีคุณพูดอะไรออกมา คุณป้านี่จะไปฆ่าคุณทำไม และอย่างคุณเนี่ยจะไปเป็นศัตรูกับท่านมาตั้งแต่ครั้งไหนกันล่ะ
เป็นตั้งแต่ชาติปางก่อนไงคะ คุณรู้ไหมคะ ใครเป็นคนวางยาพิษคุณม่านแก้ว คุณวิไลเป็นคนทำค่ะ คุณวิไลเกลียดคุณม่านแก้ว ก็เลยพานเกลียดมาถึงดิฉันด้วย เพราะดิฉันหน้าตาคล้ายคุณม่านแก้ว ท่านก็เลยคิดจะ
นี่พอแล้วนะพอแล้ว คุณหยุดพูดเพ้อเจ้อได้แล้วนะผมไม่อยากจะฟัง
ดิฉันกำลังพูดความจริงค่ะ
คุณกำลังเสียสติต่างหากละ คุณน่ะไม่สบายนะความคิดของคุณมันถึงได้ฟั่นเฟือนไปถึงขนาดนั้น ผมว่าคุณหยุดพูดแล้วก็นอนพักซะดีกว่านะเพราะขืนจะพูดไปเนี่ยก็รังแต่จะไปใส่ร้ายกันเปล่าๆ
ดิฉันนึกแล้วค่ะ ว่าคุณจะต้องไม่เชื่อ แต่ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ดิฉันก็พูดให้คุณฟังเท่านั้นเอง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็คงไม่แปลก เพราะดิฉันจะไม่กลับไปที่บ้านนั้นอีกเป็นอันขาดค่ะ
ราชาวดี ผมว่าคุณเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะ คุณนะคิดไปเองทั้งนั้นเลยว่าคุณป้าคิดจะทำร้ายคุณ
ถ้าคุณคิดว่าดิฉันใส่ร้ายท่านแล้วก็ ดิฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นค่ะ ว่าท่านทำอะไรกับดิฉันบ้าง
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไง
คุณราชาวดีเป็นคนไข้หนักที่ผมจะต้องให้การรักษาอย่างระมัดระวัง และละเอียดถี่ถ้วน เรียกได้ว่าถ้าเธอมาถึงผมช้ากว่านี้ อีกสักไม่เพียงกี่ชั่วโมง เธอไม่รอดแน่ครับ
เรื่องนั้นผมพอจะทราบแล้วนะครับคุณหมอ แต่ที่ผมต้องการจะทราบรายละเอียดจากคุณหมอเพิ่มเติมนี่ก็คือว่า เธอเป็นโรคอะไรกันแน่ครับ
เธอกินอาหารบางอย่างที่เป็นพิษเข้าไปครับ
ฮะ